สวัสดีครับ เช้ามืดของวันทำงานนะครับพี่น้องวันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็คงยังจะยังมีฝนตกกระจายได้ทุกภาคหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะฮะพี่น้องจากการพัดสอบของกระแสลมตะวันออกที่หอบความชื้นเข้ามาแทนความเย็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยก่อนที่เราจะไปอัปเดตเส้นทางฝนกันวันนี้นะไปดูแนวโน้มเราก็ไปดูแนวโน้มสภาวะอากาศโดยเฉพาะการตกของฝนในเดือนหน้าพฤศจิกายนกันก่อนนะพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับของทุกปีนะฮะก็คือเดือนพฤศจิกายน เรามาเริ่มกันที่การวิเคราะห์โมเดลรายสัปดาห์นั่นก็คือผลพยากรณ์ของ Climate Forecast System นะฮะหรือ ซี เอฟ เอส ก็เป็นแบบจำลองแสดงค่า โอ แอล อาร์ หรือวิเคราะห์โดยการใช้รังสีอินฟราเรดจากดาวเทียมฮะจับการยก ตัวของกระแสอากาศจากพื้นโลกขึ้นมาจนถึงบรรยากาศชั้นกลางหรือโทโพสเฟียร์ซึ่งอยู่ในชั้นลมระดับบน ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนั่นเองพี่น้อง พื้นที่ที่เห็นก็คือแถบภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกที่ประเทศไทยของเราตั้งอยู่ เมื่อเป็นสีเขียวๆที่เห็นในพื้นสเกลนั้นมันก็คือการคาดหมายว่าจะมีการยกตัวตกของฝนได้ในบริเวณนั้นๆนะฮะทุกท่านคงคุ้นชินกันอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องอธิบายเพิ่มกว่านี้แล้วนะครับพี่น้องเพราะให้รายละเอียดสำหรับผู้ติดตามใหม่มาสองเดือนแล้ว แล้วก็โมเดลนี้เราก็วิเคราะห์กันมา สองถึงสาม ปีแล้วครับ โดยสัปดาห์แรกก็จะเห็นว่าย้อนหลังไปสองวันนะฮะเขาให้มาย้อนหลังสองวันจากวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมไปจนถึง วันที่ สาม พฤศจิกายนนะฮะ พี่น้องก็จะเห็นว่าพื้นที่ของประเทศไทยนะยังคงมีการยกตัวตกของฝนอยู่ในระดับมากกว่าปกติฮะ ตอนบนนะครับจากพื้นสเกลยังออกเป็นสีเขียวจางไปจนถึงสีเขียวเข้มทางภาคเหนือเห็นไหมครับ เป็นพื้นที่ทางตอนบนของไทยฮะก็ได้แก่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะฮะ แต่ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะภาคใต้นั้นสีออกขาวไปถึงสีน้ำตาลนะฮะ สีน้ำตาลนั่นก็หมายความว่าตรงสีน้ำตาลนั้น โอ แอล อาร์ นั้นเป็นบวกนะฮะหมายความว่ากระแสอากาศยกตัวไม่ดีนะฮะในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับแต่ตกน้อยกว่าปกตินะฮะสำหรับพื้นที่ภาคใต้จากที่เคยเคยตกในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ ที่ทุกปีเนี่ยครับมาถึงตรงนี้นะพี่น้องหลายท่านคงจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเมื่อวานนี้นั้นไม่ได้ทำให้ฝนหายไปหรอกหรือ คำตอบนั้นก็คือในภาพถัดไปเนี่ยครับพี่น้อง เป็นพื้นลมมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยของเราในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับผมรันให้ดูพี่น้องก็มองด้านบนก่อนนะฮะ มองด้านบนตามลูกศรก็จะเห็นว่า แม้จะมีมวลอากาศเย็นนะฮะความกดอากาศสูงจะแผ่ลงมาตามไอโซบาร์เกณฑ์เย็นนะฮะที่ทุกท่านเห็นนะเป็นแนวไอโซบาร์ ที่ลงมานะฮะมีเลขกำกับนะฮะ ก็ไม่ไม่มันไม่กระชั้นถี่พี่น้องเห็นไหมครับอีกทั้งออกทรงย้วยห่างไปทางด้านขวาหรือลงทะเลเป็นส่วนใหญ่นะฮะจึงส่งผลให้สายลมนะฮะอมความหนาวความเย็นนะที่พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่แทงลงมานั้นนะฮะน้อยลงกว่าปกติฮะกระแสลมส่วนใหญ่นะฮะมันก็จะสวิงไปตามแนวความกดสูงที่ออกไปทางขวา ซึ่งเป็นผลทำให้ลมพัด ที่พัดเข้านะฮะเป็นลมตะวันออกผ่านทะเลนำความร้อนความชื้นเป็นส่วนใหญ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเรานะฮะมากกว่าลมผสมเย็นจากด้านบนนั่นเองเห็นไหมครับมาจากทางขวามากกว่ามาจากทางด้านบนนะฮะ ดังนั้นเมื่อกระแสลมที่พัดเข้ามานะฮะมีความร้อนความชื้นอยู่ในเนื้อลมมากนะฮะหากพัดแรงขึ้นวันเวลาใดโอกาสเบียดศอกกระแทกกันนะพี่น้อง เกิดการยกตัวเป็นฝนฟ้าคะนองก็มากขึ้นนะฮะ แต่หากวันไหนนะหากว่าวันไหนสปีดลมนั้นกำลังอ่อนการพัดสอบกระทบกันมันก็จะน้อยใช่ไหมครับและการเกิดฝนก็น้อยลงหรือไม่เกิดเลยตามไปด้วยแต่กรณีลมพัดอ่อนๆเนี่ยครับอย่างหลังเนี่ยครับแล้วแล้วฝนไม่ตกนี่สิครับพี่น้องพื้นที่จะถูกแทนนะฮะพื้นที่ที่ปกคลุมมาประเทศไทยของเราที่ถูกปกคลุมด้วยลมตะวันออกเนี่ยฮะ มันก็จะถูกแทนที่ด้วยความชื้นนะฮะปกคลุมนะสิครับซึ่งจะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวนะฮะไม่หนาวเย็นสมชื่อหน้านะฮะทั้งทั้งที่มีเส้นไอโซบาร์พันสิบสี่ขึ้นไปนะฮะลงมาปกคลุมนะ และนี่ก็คือสาเหตุหลักใหญ่ในช่วงแรกๆนะครับของเดือนหน้านี้นะฮะที่จะเกิดขึ้นครับ ซึ่งสาเหตุดังกล่าวนี้ฮะ มันก็จะไปสอดคล้องกับผลพยากรณ์ ซี เอฟ เอส ภาพถัดไปนี้ฮะเป็นช่วงในวันที่สี่ถึงวันที่สิบพฤศจิกายน จากสีสเกลโมเดลทุกท่านก็จะเห็นว่าค่า โอ แอล อาร์ ติดลบเห็นไหมครับพี่น้องออกเป็นสีเขียวจางๆทางตอนบนของไทยในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกซึ่งก็จะยังคงมีการยกตัวตกของฝนรบกวนนะฮะรบกวนอยู่เช่นเดิมนะฮะโดยที่พื้นที่ภาคใต้นะพื้นสเกลโมเดลนั้นก็ออกสีขาวไปจนถึงสีน้ำตาลนั่นก็แสดงว่าฝนในพื้นที่ภาคใต้จะยังคงตกในปริมาณที่น้อยกว่าปกติเหมือนที่เคยตกในเดือนพฤศจิกายนในปีต่างๆที่ผ่านมา สาเหตุนั้นก็น่าจะเป็นเพราะว่าลมมรสุมตะวันออกที่พัดปกคลุมนั้นมีกำลังอ่อนนะฮะที่พัดปกคลุมภาคใต้ อ่อนกว่าทางตอนบนนั่นเองจากภาพพื้นลมเมื่อกี้จำกันได้ไม่ใช่ไหมครับพี่น้อง โดยเมื่อเราเข้าสู่ในช่วงที่สามฮะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าทางตอนบนของไทยในทุกภาคนะฮะสเกลเริ่มกลับมาเป็นพื้นสีขาวเป็นส่วนใหญ่ นั่นก็คือการยกตัวนะฮะยกตัวของกระแสอากาศกลับไปเป็นปกตินะฮะพื้นสเกลสีขาวโดยปกติของเดือนพฤศจิกายนในทุกๆปีนั้นนะตอนบนของไทยฝนมันก็จะเริ่มน้อยแล้วก็ไม่มีอยู่นะไม่มีอยู่แล้วนั่นเองครับโดยพี่น้องมองไปที่พื้นที่ภาคใต้นะช่วงนี้จะเห็นพื้นสเกลเริ่มออกเป็นสีเขียวจางนะฮะกลับมาแล้วฮะนั่นก็หมายความว่าการยกตัวตกของฝนในพื้นที่เริ่มกลับมามีมากกว่าปกติทั้งนี้ก็น่าจะมาจากการแผ่ลงมาของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นในลักษณะที่เข้าที่เข้าทางนะพี่น้องไม่ย้วยออกไปด้านข้างมากเหมือนเคยนะฮะส่งผลให้ทิศทางของลมมรสุมที่ไหลข้ามแนวเส้นไอโซบาร์มาเนี่ยฮะเริ่มเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนำลมเย็นแห้งจมเข้ามาปกคลุม และก็จากนั้นก็พัดผ่านอ่าวไทยนะฮะนำความชื้นเข้าไปเป็นฝนตกในพื้นที่ภาคใต้นะฮะก็ให้ตกเป็นปกติ ดังนั้นเราก็มาจับตาดูในช่วงนี้ครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาของไทย ของเราเนี่ยจะพิจารณาประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวหลังจากช่วงนี้หรือไม่ฮะในช่วงกลางเดือนนี้ฮะเราก็มาดูกัน โดยช่วงถัดไปก็เช่นกันนะฮะในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนการยกตัวของกระแสอากาศในผืนแผ่นดินไทยนะฮะก็จะยังคงคล้ายๆช่วงที่แล้วที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะคือพื้นสเกลสีขาวทางตอนบนนะฮะ ปกคลุมทางตอนบนก็เป็นปกติฮะมีฝนน้อยถึงกับไม่มีในขณะที่พื้นที่ภาคใต้มีการยกตัวตกของฝนมากกว่าปกติเล็กน้อยจากสเกลสีเขียวจางๆเห็นไหมครับพี่น้อง โดยภาพถัดไปนี้ฮะเราก็เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับโมเดลค่า เอ เอ็ม เอส แอล พี นะฮะ มันเป็นค่าที่เป็นการคาดหมายความผกผันหรือความผิดปกติของความกดอากาศ หรือความดันเฉลี่ยระดับน้ำทะเลนะฮะอันนี้เป็นโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ หรือค่ายยุโรปที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะฮะ ผมก็รันไปในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายนให้พี่น้องดูนะฮะทุกท่านจะเห็นว่าความผกผันของความดันเฉลี่ยทางตอนบนเป็นบวกเห็นไหมครับพี่น้องพื้นสเกล พื้นสีสเกลเปื้อนนะฮะเป็นสีเหลืองหรือออกไปทางความกดสูงตามลูกศรชี้ด้านล่างเห็นไหมครับ และนั่นก็หมายความว่าอะไรครับพี่น้องว่าประเทศไทยทางตอนบนนั้นมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมเพิ่มมากกว่า ความดันเฉลี่ยปกติตลอดช่วงในวันที่ สิบเอ็ด จนถึงสิ้นเดือนนะฮะซึ่งก็ยืนยันผลการคาดหมายได้ว่าเป็นไปในแนวทางเดียวกับผลพยากรณ์ของ Climate Forecast System ครับ ทั้งนี้ก็สุดทางโมเดล ซี เอฟ เอส รายสัปดาห์ของเดือนพฤศจิกายนในวันที่ ยี่สิบสี่ พอดี พี่น้องก็ดูเป็นแนวทางไปแค่นี้ก่อนนะครับ ยี่สิบสี่ วัน โมเดลระยะยาวอาจเปลี่ยนแปลงได้แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกันใหม่กลางเดือนไปแล้วเพื่อความใกล้เคียงด้วย สรุปภาพรวมจากโมเดลนะฮะช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะฮะประเทศไทยในทุกภาคโดยเฉพาะตอนบนนะฮะก็จะยังคงมีฝนกวนใจนะครับสำหรับคนวางแผนนะฮะพี่น้องเกษตรกรที่วางแผนเก็บเกี่ยวพืชผล ซึ่งหลังวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนไปนะฮะสภาวะของกระแสอากาศจะกลับมาเป็นปกติของเดือนพฤศจิกายนโดยอากาศเริ่มแห้งเย็นฝนลดลงทางตอนบนและก็เพิ่มขึ้นทางพื้นที่ภาคใต้ครับ กลับมาดูลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้กันครับสำหรับอากาศในวันนี้จากภาพพื้นลมมรสุมชั้นฐานเมฆพี่น้องมองด้านบนก่อนเลยครับ เราจะเห็นว่าการขยับเข้ามาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงกำลังปานกลางนั้นฮะโดยแนวเส้นไอโซบาร์ระดับเกณฑ์เย็น หนึ่งพันสิบสี่ มิลลิบาร์ขึ้นไปเห็นไหมครับพี่น้องแต่ แต่มวลเย็นนั้นเป็นไงครับเบ้ไปทางทะเลนะฮะทางขวาเป็นหน้ากระดานเลยเห็นไหมครับส่งผลให้ลมที่พัดข้ามแนวไอโซบาร์มาเป็นลมตะวันออกนะครับพี่น้องผสมร้อนชื้นเป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่ตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวนะฮะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงดึกๆแล้วนะครับเห็นไหมครับออกสเกลสีไข่ไก่ในขณะที่การพัดของกระแสลม ระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางหรือโทโพสเฟียร์เนี่ยครับวันนี้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางฮะโดยพัดยกด้วยนะฮะพัดยกเข้ามาเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นลมส่วนใหญ่ก็ไหลออกจากศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนทะเลจีนใต้นั่นเองนะฮะทั้งนี้ลูกศรสีเหลืองก็แทนแนวการพัดของลมระดับบนและลูกศรสีแดงก็แทนแนวการพัดของลมมรสุมชั้นฐานฝนครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับพี่น้องพื้นที่ประเทศไทยนะจะยังคงถูกปกคลุมด้วยอิทธิพลของกระแสลมคู่ขนานบนล่างเป็นส่วนใหญ่ที่อะไรครับที่เป็นกระแสลมที่มาจากตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองตกตามแนวลมที่พัดเบียดสอบอย่างต่อเนื่องได้นะฮะเพราะว่าลมตะวันออกเป็นลมมีความชื้นอยู่ในเนื้อลมนะฮะในทุกภาคนะฮะเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้นะฮะโดยจะมีการเตะตัดขาตัดสลายความชื้นฮะ จากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเป็นระยะระยะนะฮะพื้นที่ใดถูก ถูกมวลอากาศเย็นตัดตัดบางพื้นที่มีจังหวะพอดีก็ฝนก็จะหายนะบางพื้นที่ไม่มีก็จะเกิดอะไรครับฝนฟ้าคะนองโดยทั่วไปลักษณะเช่นนี้ทำให้ตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะ สี่สิบถึงหกสิบ นะครับตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายพะเยาน่านสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร นครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองโดยที่ภาคใต้นะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ ก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสในขณะที่สปลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองน้อยลงนะฮะคือเหลือร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้ในแขวงไซยบุรีเวียงจันทร์ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันวันนี้คลื่นก็สูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ